กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้คือเก่าคือเดิมหั้นแหละเนาะพี่น้อง หน่อไม้ก็ต้มไว้หลายมื้อแล้วก็เลยโอกาสมาแกงเนาะพี่น้อง หน่อไม้ก็หน่อไม้งามงามขาวขาวพี่น้องต้มไว้หลายมื้อก็สิมาแกง บัดเทื่อนี้แกงก็ใส่น้ำใบยะนางเรานี่แหละ ยองน้ำขุ่นขุ่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เทน้ำใบยะนางลง ขั้นตอนการแกงก็ง่ายง่ายเนี่ยพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกเป็นหลักเนาะพี่น้อง ก็หอมหอมน้ำปลาแดกเรานี่แซ่บคัก ใส่เข้าไปข้าวเบือแหน่ แล้วก็ใส่บักบวบเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ใส่เห็ดฟางเนาะพี่น้องเนาะ ดอกอ่อนอ่อนเด้อพี่น้อง ถ้ามักดอกบานก็ใส่ดอกบาน ถ้าได้ดอกตูมตูมแหน่ก็ใส่ดอกตูมตูม เราก็ทำการแกงคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เราสิจานปลาแดกเนาะ อันนี้ปลาแดกเราก็สิเอามาจากบ้านเนาะ เป็นปลาแดกตอนเนาะพี่น้อง ถ้าไปใส่ตั้งแต่ปลาแดกน้ำมันก็เปลืองเนาะ เราบ่กินตอนมัน เราบ่กินตอนมันจักเทื่อน้ำมันก็สิแห้งเนาะ เราก็ทำการจานปลาแดกให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เราก็ทำการเอาใส่หม้อ หม้อบ่ทันได้เดือดดอก อันนี้เอาใส่ก่อนบัดนี้ ใจร้อนกว่าหม้อเนาะ อันนี้ก็เลยเอาลงมาก่อน ทำการมาจานจานให้เรียบร้อย เอาให้น้ำปลาแดก ให้น้ำมันร้อนก่อนเด้อพี่น้อง ปลาแดกเราจั่งสิเปื่อยเร็วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แต่ว่ายังบ่ได้ร้อนน้องก็เอาลงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทำการคนให้เรียบร้อย คนดู๋ดู๋นี่เด้อพี่น้องมันสิติดหม้อ เพราะมันมีข้าวเบือ ถ้ามันติดหม้อมันสิมีกลิ่นขิวกลิ่นคาวของข้าวเบือไฟมันไหม้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ใส่บักบวบเนาะ ก็น้ำมันเดือดแหน่จักหน่อยใส่บักบวบกับเห็ดฟางเนาะ คลุกเคล้าคนให้เข้ากัน แต่ว่าอย่าลืมเด้อมื้อนี้เรามีผักขะแยงพร้อม
เจ้าบ่ได้ไปกินต่อ
เราใส่ผักขะแยงมันจั่งสิได้หอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ หั่นตัดให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอามาแกงใส่เด้อ ถ้าผู้ใดมักใส่ทั้งต้นมันก็สิยาวเฟื้อย เวลากินก็สิลำบากเนาะ ใช้กรรไกรตัดแหน่จักหน่อยนะ เวลากินมันจั่งสิง่าย อันนี้ก็จานปลาแดกใส่อีกรอบ เพราะว่ารสชาติยังบ่เข้มข้นพอเนาะ อันนี้ก็ทำการจ้าวจ้าวจ้าวปลาแดก พอน้ำมันเริ่มเดือดมันสิ ปลาเรามันสิเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดกเราน่ะมันเปื่อยเร็วอยู่ดอก เวลาใส่เข้าไปในนี้ ก็ทำการเคี่ยเคี่ยเคี่ยแหน่จักหน่อย เบิ่งว่าปลาแดกเรามันละลายเบิด มันเป็นเนื้อปลาแดกอะละลาย เราค่อยเอาออกเด้อ อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ชิมรสชาติเด้อ ปรุงใส่ผงชูรสแหน่จักหน่อย คันผู้มักก็ บ่มักก็บ่ต้องใส่ คันผู้มักก็ใส่แหน่จักหน่อย แต่ว่าน้องเฮ็ดกับข้าวก็ใส่อยู่แล้วเนาะ เป็นมาตรฐานของอาหารเราเนาะค่ะ บ่ใส่รสชาติมันสิบ่กลมกล่อมเนาะ บัดสิว่า อุ๊ย คือสิบ่แซ่บแท้ เวลากินไปเนาะ บ่ คันบ่ใส่ผงชูรสมันน่ะรู้โลดตั่ว โดยธรรมชาติของมนุษย์ที่กินแล้วรสชาติบ่นัวในลิ้นก็บ่อร่อยนะพี่น้อง น้องก็ใส่เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถามว่าใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ รอให้หม้อเดือดเราค่อยใส่อันนั้นลงไปเด้อพี่น้อง ผักอีตู่แหน่ แล้วก็ผักขะแยง มันจั่งสิแซ่บเนาะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ใส่ผงชูรสลงไปแหน่จักหน่อยเนี่ยก็คนคนคลุกคลุกเคล้าเคล้าบักบวบเริ่มสุกก็ยกลงแล้วพี่น้อง น้องก็สิรอใส่ผักขะแยงแหน่จักหน่อยเนาะ ผักขะแยงน้องก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ หม้อเริ่มเดือดก็ค่อยใส่ลงไป ซิมเบิ่งจักหน่อยว่ารสชาติพอได้หรือยัง ถ้าได้แล้วก็บ่ต้องปรุงหยังหลายก็เตรียมผักขะแยงลงก็ปิดไฟได้เลยพี่น้อง ผู้ใดมักผักสุกๆแหน่ก็ปล่อยไว้นานนานแหน่จักหน่อย แต่สำหรับน้องก็บ่ปานนานปานใด คลุกๆเคล้าๆคนๆ ยัดมันลงไปข้างล่างแหน่จักหน่อย หมกหัวผักขะแยงลงไปข้างล่างใต้ก้นหม้อ ให้มันทำการสุกแหน่จักหน่อยก็ค่อยตักใส่ถ้วย กินตั่วพี่น้องแซ่บแซ่บกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บกินหลายหลายคนเด้อพี่น้อง เทใส่ถาดใหญ่ใหญ่เนาะ ซดน้ำโคกเกกโกเกกเนาะ แซ่บคักอยู่เดะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายหลายเด้อ